Red Magic 8 Pro Series มือถือ gaming สุดแรงที่มาพร้อมกับดีไซน์แบบเท่จัดๆและถ้าทุกคนอยากรู้กันแล้วว่าจะเป็นยังไง Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。StepGeek。
พูดถึงมือถือ gaming เนี่ย Red Magic เนี่ยถือเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ทำออกมาได้ดุดันไม่แพ้แบรนด์ใดๆเลยนะครับ โดยเฉพาะการออกแบบเนี่ยก็ทำออกมาได้สุดเท่โดนใจชาวเกมเมอร์มาตลอด และ Red Magic 8 Pro Series เนี่ยก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับ เพราะว่าเขาเปิดตัวมาพร้อมกับสเปคที่แรง แล้วก็ดีไซน์ที่ต้องบอกเลยว่าใครๆก็ต้องพูดว่าสวยมากจริงๆ และนี่ก็คือสเปคของ Red Magic 8 Pro Series นะครับ โดยเขานั้นจะมาพร้อมกับ CPU ที่เป็นตัวที่แรงที่สุดของฝั่ง Android ในตอนนี้อย่าง Snapdragon 8 Gen 2 นั่นเอง แน่นอนครับว่าการที่มาพร้อมกับ CPU แรงๆ แบบนี้เนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับความร้อนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าทาง Red Magic 8 Pro Series นั้นจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีระบายความร้อนด้วยของเหลว VC แบบ TD Duo Pump ในระดับ I Level กันเลยทีเดียวนะครับ และต้องบอกเลยว่า Red Magic 8 Pro Series นั้นเป็นรุ่นแรกของวงการมือถือเลยนะครับ ที่มีการระบายความร้อนได้ดีที่สุดในบรรดามือถือทั้งหมดที่ Red Magic นั้นเคยทำมา ซึ่งสามารถทำได้สูงสุดที่ 2,068 ลูกบาศก์มิลลิเมตรกันเลยครับ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมถึง 100%กันไปเลย ซึ่งถ้าดูจากในคลิปทดสอบเราก็จะเห็นว่าทาง Red Magic เนี่ยเขาได้ทดสอบเล่น Genshin Impact เกมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่กินสเปคมากสุดๆเกมหนึ่งเลยนะครับ ในห้องอุณหภูมิ 25 องศา อุณหภูมิของเจ้า Red Magic 8 Pro นั้นก็ยังอยู่ในระดับที่ 37-39 องศาเท่านั้นเอง ก็ต้องบอกเลยนะครับว่านอกจากจะแรงแล้วยังควบคุมอุณหภูมิได้ดีขนาดนี้เหล่าเกมเมอร์เนี่ยก็น่าจะถูกใจกันไปไม่น้อยเลยล่ะครับ มาต่อกันในส่วนของหน้าจอนะครับ โดย Red Magic 8 Pro Series นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.8 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ AMOLED 120 Hz และก็ยังมาพร้อมกับกระจก Corning Gorilla Glass 5 ด้วย ตัวจอนั้นจะรองรับการแสดงผลสีถึง 1,000 ล้านสีเลยนะครับ ส่วนค่าความสว่างนั้นก็สามารถดันได้สูงสุดถึง 1,300 nit กันเลย ในส่วนของแรมนั้นนะครับ ก็จะมาพร้อมกับแรม LPDDR5X มีให้เลือกตั้งแต่8 กิกไปจนถึง 16 กิกกันเลยทีเดียว และก็ Storage นั้นจะมาเป็นแบบ UFS 4.0 มีให้เลือกตั้งแต่ 128 กิกไปจนถึง1 เทราไบต์กันเลยครับ และถึงแม้เขาจะเป็น gaming phone นะครับ แต่ว่าเขาให้กล้องมาพอใช้งานแน่นอน โดยเลนส์หลักนั้นจะให้มาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล และก็ยังมีเลนส์ ultra wide อีก 8 ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้านั้นเขาให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการนั้นจะมาพร้อมกับตัวใหม่อย่าง Red Magic OS 6.0 บนพื้นฐานของ Android 13 นั่นเอง และใครที่กำลังสงสัยนะครับว่าเจ้าตัว Red Magic 8 Pro Series เนี่ย ระหว่างตัว 8 Pro กับตัว 8 Pro Plus นั้นต่างกันยังไง ก็ต่างกันตรงแบตเตอรี่เนี่ยแหละครับ โดยตัว Red Magic 8 Pro Plus นั้นจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าจะรองรับชาร์จไวอยู่ที่ 165 วัตต์กันเลย และตัว Red Magic 8 Pro ธรรมดานั้นจะให้แบตมาเยอะกว่านะครับ โดยจะให้มาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์และสายสตรีมมิ่งเนี่ยก็สบายใจได้เลยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถต่อออก Capture Card ได้แน่นอน เพราะว่ามาพร้อมกับ USB Type C 3.1 นั่นเอง และนอกจากสเปคหลักๆที่เราได้พูดถึงกันไปแล้วนะครับ ตัวเครื่องนั้นก็ยังมาพร้อมกับชิปที่จะมาช่วยประมวลผลสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะอย่าง Red Core R2 ที่จะมาช่วยในการควบคุมระบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดต่างๆภายในตัวเครื่อง ระบบการสัมผัสที่มีอัตราการตอบสนองสูงสุดถึง 520 เฮิรตซ์รวมถึงระบบสั่นและก็เอฟเฟกต์เสียงต่างๆนั้นให้สมจริงมากยิ่งขึ้นครับและถ้าหากใครเป็นคนช่างสังเกตนะครับ ก็จะเห็นกันไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าตัวหน้าจอของ Red Magic 8 Pro Series นั้นไม่มีรูกล้องมาให้กวนใจเลย เพราะว่าเขานั้นได้นำกล้องหน้าไปไว้ที่ใต้หน้าจอแล้วนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับน่าสนใจมากๆเลยทำให้ผมเนี่ยอยากรู้เลยนะครับว่าเครื่องจริงๆนั้นกล้องหน้าจะถ่ายออกมาได้สวยแล้วก็คมชัดกันขนาดไหน และด้วยสเปคที่แรงขนาดนี้เนี่ยแต่กลับเปิดตัวราคามาได้น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ โดยราคาเริ่มต้นนั้นอยู่ที่ 3,999 หยวน หรือว่าประมาณ 19,999 บาทเท่านั้นเอง และตัวท็อปสุดเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 6,999 หยวน หรือว่าประมาณ 34,999 บาท ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดเข้าไทยมาแล้วเนี่ยราคาเปิดตัวนั้นจะน่าสนใจขนาดไหน และนี่ก็คือรู้ก่อนซื้อ Red Magic 8 Pro Series ที่ผมนั้นได้นำมาเสนอเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเจ้า Red Magic 8 Pro Series เนี่ยก็อาจจะต้องอดทนรอกันสักนิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีกำหนดการที่จะเข้ามาขายในไทยเร็วๆนี้เลยละครับ เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่ามือถือที่แรงแล้วก็เท่อย่างนี้เนี่ยจะเข้ามาขายในบ้านเราหรือเปล่า และก่อนจากกันไปนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็พี่ๆชาว Step Geek กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย